เปิดชื่อ 7 ประเทศส่งเรือรบรวมทัพสหรัฐ ลุยทะเลแดงเปิดศึกเยเมน ขณะที่ฮิซบุลเลาะห์มีการเอาคืนอิสราเอลโจมตีที่มั่นและค่ายทหาร 10 แห่ง จากวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะ ท็อปวอลได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลกลุ่มฮูตีทำการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันสวานแอตแลนติก และเรือบรรทุกสินค้า MSC Cara ซึ่งก็เป็นเจ้าของโดยบริษัทอิสราเอลทั้งนี้ค่ะก็เป็นที่น่าสังเกตว่ากลุ่มฮูตีไม่เพียงแต่โจมตีเรือของอิสราเอลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรือจากประเทศอื่นๆ ที่เดินทางไปหรือว่ากลับจากท่าเรือของอิสราเอลด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ เรือที่มีการชักธงของประเทศที่ 3 อาจจะเป็นของบริษัทที่มีส่วนแบ่งจำนวนมากในเมืองหลวงของอิสราเอลและเพื่อความปลอดภัยของการเดินเรือในทะเลแดงสหรัฐอเมริกาค่ะกำลังที่จะพยายามสร้างกองกำลังพิเศษ ซึ่งก็มีแผนที่จะรวบรวมเอาเรือรบของทั้งสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรรวมถึงเรือรบในระดับภูมิภาคด้วย ต่อมาค่ะวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2566 เว็บไซต์ท็อปวอลก็ยังได้มีการเผยแพร่ข้อความถึงการจัดกองกำลังของสหรัฐในทะเลแดงว่าสหรัฐอเมริกากำลังเปิดตัวปฏิบัติการ Guardian of Prosperity ในทะเลแดง โดยมีวัตถุประสงค์ค่ะก็คือเพื่อที่จะปกป้องเรือพลเรือนจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีเยเมนสำหรับรายงานค่ะก็ยังมีการเปิดเผยอีกว่าลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐเริ่มประกาศปฏิบัติการเมื่อวันก่อน ซึ่งปฏิบัติการค่ะจะเริ่มดำเนินการภายใต้การอุปถัมภ์ของ United Maritime Force นอกจากเรือของกองทัพเรือสหรัฐแล้ว กองกำลังจากสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส แคนาดา เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ สเปน บาห์เรน และแม้แต่เซเชส ก็จะมีส่วนร่วมด้วย ในขณะนี้ค่ะมีการพัฒนาแผนการคุ้มกันเรือบรรทุกสินค้า และก็กำลังมีการกำหนดเส้นทางและวิธีการที่สามารถป้องกันการโจมตีจากกลุ่มฮูตีเยเมน การดำเนินการดังกล่าวจะรวบรวมหลายประเทศ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาความมั่นคงในทะเลแดงทางตอนใต้และอ่าวเอเดน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดเสรีภาพในการเดินเรือสำหรับทุกประเทศ และเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค กล่าวโดยลอยออสตินก่อนหน้านี้ค่ะกลุ่มฮูตีก็ได้มีการประกาศแผนที่จะโจมตีเรือบรรทุกสินค้าทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล ดังนั้นพวกเขาจึงให้การสนับสนุนขบวนการฮามาสที่สู้รบในฉนวนกาซา ตามที่มีการรายงานไว้ก่อนหน้านี้ การโจมตีเรือดำเนินการโดยทั้งมีการใช้โดรนและขีปนาวุธที่ยิงจากการติดตั้งชายฝั่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีดังกล่าว บริษัทบิตริสปิโตรเลียมของอังกฤษได้มีการตัดสินใจที่จะระงับการจัดหาน้ำมันผ่านทางทะเลแดง ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2566 ที่ผ่านมาทัพวอก็ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าอัลจาซีรารายงานกลุ่มฮิซบุลเลาะห์กลุ่มนิกายชีอะในเลบานอนประกาศว่าได้โจมตีเป้าหมายของกองทัพอิสราเอล 10 เป้าหมายใกล้กับชายแดนเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม ในขณะที่อิสราเอลก็มีการเพิ่มความเข้มข้นในการทิ้งระเบิดทางตอนใต้ของเลบานอน ตัวแทนของกลุ่มค่ะมีการชี้แจงว่ากองบัญชาการของอิสราเอลถูกโจมตีใกล้กับนิคมของเอวินเมนาเคม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนอกจากนี้ยังมีรายงานในการโจมตีกองกำลังและอุปกรณ์ของ IDF ในบริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้านโครนินในเลบานอนที่ถูกยึดครองและในฮอลอาดาทา เช่นเดียวกับการโจมตีโดยกลุ่มติดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ต่อทหารอิสราเอล 4 นายทางตะวันออกของนิคมซาซาในกาลิลีตอนบน ทั้งยังมีการโจมตีที่มั่นกองทัพอิสราเอลอีก 3 แห่งค่ะที่ค่ายทหารอาวิวิม ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ฮิซบุลเลาะห์พูดได้รับการยืนยันในเทลอาวีฟแต่ช่อง 12 ของอิสราเอลรายงานว่าอาคารในนิคมซาซาได้รับความเสียหายหลังจากโดนจรวดยิงจากเลบานอน กลุ่มชาวเลบานอนยอมรับการเสียชีวิตของสมาชิก 3 คนเมื่อวานนี้ นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการลุกลามในภูมิภาค ตามแหล่งข้อมูลบางแห่งค่ะ กลุ่มฮิซบุลเลาะห์ได้มีการสูญเสียนักรบไปแล้วถึง100 คน ขณะที่อิสราเอลยอมรับอย่างเป็นทางการถึงการเสียชีวิตของทหารเพียง 7 นายในการเผชิญหน้ากับฮิซบุลเลาะห์ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นตัวเลขที่ถูกประเมินต่ำไป